นี่
เออ
ควงดาบ ควงดาบ
เฮ้
โอ้โหมันควงเอวใหญ่เลยวะ ควงดาบ
ไอ้แชมป์เมื่อไหร่จะฟันสักทีป้ากูจะหลุด
มันอาจจะฟันสักทีแล้วเป้ามันจะหลุดแล้ว สรุปว่าชอบใคร
ถึงทั้งคน
ชอบสองคน
ไม่น่าเกิดมาหล่อเลยไม่น่าเกิดมาหล่อเลย
หัว
ต้องขอโทษด้วยนะครับถ้าเกิดเขาจะรักใคร
ค่ะ
แล้วก็ไปรักใครแล้วก็ไปรักใครอีกอะครับ
มีหลายคนเลยค่ะมีคุณครูด้วยอะไรด้วยเยอะไปหมดเลยเนี่ย
คุณครูไหน
ถึงเหรอ
ครูไหน
ถึงเหรอ
อะไรนะ
ถึงเหรอถึงเหรอ มันเป็นแค่ข่าว
มันเป็นแค่ข่าวลือ
มีแต่พาผู้หญิงเข้าบ้าน
มา
เราเนี่ยนะพาผู้หญิงเข้าบ้าน
เปล่าป้าเปล่าป้า
จบ
ตาม
แล้วพูดซะหมดแล้วเนี่ย แม่เขาก็รู้ดิ
จะหนีไปไหนแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
เออ
เฮ้ย
มึงต่อยผม
เฮ้ย
ไม่ต้องกลัวนะครับผมไปช่วยแล้วครับคุณ
เฮ้ย
มีปัญหาว่า
อย่าเข้าไปใกล้มันพี่
ใครวะมึงรู้จักกูไหมเนี่ย
มึงใคร
มึงรู้จักกูหรือเปล่า
มึงใคร มึงว่าเราจะเล่นลิเกดีๆกันได้ยัง สัญญาณจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
เออ
นั่นน่ะดิเอาหัวชนกูทำไมเฮ้ย ไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าอ่อน มึงเป็นใครชื่ออะไร
ผม อ้ายวัน ส่วนน้องผมที่ยืนสง่าอยู่นั่นเป็นเจ้าของวันเกิดวันที่19 ธันวา
เฮ้ย
เฮ้ย
ชื่อ
power bank ใช่ไหม
ไม่ต้อง บอก
Power Bank
อ่า
เขาคือ
ใคร
ขวัญฟ้า
ชื่อโลตัสอยุธยาเว้ย
ชื่อโลตัสอดุชยา
ไม่ใช่
ใคร
จัดคอนเสิร์ตที่นั่น
จัดคอนเสิร์ต
ชื่อขวัญฟ้า
แต่มึงชื่ออะไรกัน
นี่น้องชายขวัญเลิศและก็ ขวัญหาย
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 ขวัญเลิกขวัญหาย
จำได้หมดไหม
ไอ้วันขวัญฟ้าฝันเลิศขวัญหาย
ทำไมอะพี่
ทำไมพี่
ให้มึงดูสิ
ทำไม
ชื่อคนบ้านนอกบ้านนอก
แล้วพี่ชื่ออะไร
อินคำ
โอ้โหชื่อ
เฮ้ย
ตกใจแรงจังวะ
เล่นกระตุ้นตัวเอง เดี๋ยวหลับ
นี่น้องกู
ว่ายังไงวะพี่
มึงใคร
เฮ้ยไอ้น้อง มึงคงจะไม่รู้สินะว่าแถวย่านบ้านเนี้ยพวกพี่อะใหญ่มากเลย
ทำไมต้องรู้
ใคร
และ เรื่องขัดเว้ยเฮ้ยมึงรู้จักชื่อพี่หรือเปล่า
มึงใหญ่สู้ต้นยางได้เปล่าหน้ามัน
เฮ้ยไม่เกี่ยวกันใครจะไปสู้ได้หรอ มึงรู้จักชื่อพี่ป่ะไอ้น้อง
ใคร
พี่เองมีนามว่าอินแปง อินแปงอ่ะ รู้จักเปล่า
เป็นไง
ไม่จริงหรอก
เออ
ทำไม
ลักษณะไม่ได้แปลงไง
หมายถึงชื่อมึงไม่ได้หมายถึงฟัน คุยมาดิพี่ เฮ้ยเกิดมาเป็นลูกผู้ชายเนี่ยมาไล่ปลุกปล้ำผู้หญิงแบบนี้ได้ไงวะ
ช่วยด้วยนะคะ
เฮ้ย
เขาเรียกว่าไอ้หน้าตัวเมียเว้ย
ปากดีได้ขวัญฟ้าอยากจะรู้เหลือเกินนะฝีมือกับปากนะอะไรเก่งกว่ากันวะ
ก็ลองดูได้
เฮ้ย ฆ่ามัน
สั่งสอนมันเว้ย
มาเลิศ
ปันเลิศ
แค่น้องเราก็รู้เรื่องแล้ว
จัดการ
เก่งมาก
ไอ้ขวัญเลิศ
ไอ้น้องชาย
สู้ได้เหรอคะเนี่ย
วิชาเพลงทวนที่พี่สอนให้นะ
โห
เอาไว้ช่วยคน
โห ฮึบอุ้ย
ไอ้ขวัญเลิศเจอไง
ป้องกันตัวจากคนผ่าน
อินปอบ
สุดยอดมากเลยค่ะ
เก่งมากอ่ะ
สู้น้องเราไม่ได้หรอก
ผมสอนเอง
โอ้คุณ โอ้โห โอ้โห
แน่นทุกดอก
เอ้ย
เน้น
เก่งมาก
โอ้ยมันจริงจังเว้ยเสื้อเทาเนี่ย
โอ้
คุณ
เออ สู้ไหมหมดเออ
ไอ้บันได
เฮ้ย
ตามไปฆ่ามัน
ใครจะสู้กับกูวะ
ฮะ
ใครจะสู้กู
เดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บกัน
มึงก็ได้กูอยากสู้กับมึงอ่ะ
กูไม่ว่างอะสิ
เฮ้ยหรือมึงจะสู้กู
ไป
เออเนี่ยหรือเปล่า
สู้ขวัญหายไปเลย
ผม กูสู้กับมึงก็ได้แต่กูไม่มีดาบมึงเอาดาบมาให้กู
อ้าวแน่นอนอยู่แล้ว
มาดินะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้บ้า
โอ้ยโง่
มึงโกงปะเนี่ยเฮ้ยสู้มัน
เออ มา ไอ้นี่เล่นทีเผลอ
โง่นี่นะ
อ้าวเฮ้
เฮ้ย
ตายแล้วมึง
เฮ้ย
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 กูอยากลองไอ้ฝันหายว่ะ
ไอ้ขวัญหาย จัดการมันไอ้หลาน
ไอ้ฝันหาย วันนี้มึงกับกู ตายกันไม่ค่า
ไอ้
มาแบบ slow motion เฮ้
เฮ้ย
ย
นี่
เออ
ควงดาบ
สู้เอว
ควงดาบ
นี่
ควงดาบ
เฮ้ย
ไอ้ขวัญหายควงดาบ ไอ้ขวัญหายควงดาบ ควงดาบ ควงดาบโอ้โหมันควงเอวใหญ่เลยวะ ควงดาบ
เอาแล้ว
เฮ้ยควง มันควง มาแล้ว
ไอ้แชมป์ เมื่อไหร่จะฟันสักทีป้ากูจะหลุด
มันอาจจะฟันทันทีหรือเปล่ามันจะหลุดแล้ว
โอ้ไอ้ฝันหาย เฮ้ย
สุดยอดมากขวัญหายน้องพี่ฮะเฮ้ย
ระวังนะคะคุณ
อ๋อเฮ้
เฮ้ยไปเลย
เฮ้ย
ไอ้เตี้ยไอ้ เฮ้ยพี่ฟังกู
พี่บอยของกูเดี๋ยวปั้นจะปั้น
ปลอดภัยดีไหมครับพี่ไปถามก่อนเร็ว
สันดาน
ขวัญหายครับไปถามเขาหน่อยครับปลอดภัยดีไหมถาม
ไอ้ขวัญหายไปถามดิไป
เออ
ถามเขา
พี่คะ
ด่วนไปขอบคุณเขาหน่อยเร็ว
เร็วเลยเขาเรียกกันนะ
พี่คะ
จะเขินอะไรนักหนาเนี่ย
ไม่ได้เจอกันนานเพราะว่าโรงเรียนเปิดแล้วไง
เขาเรียก
ไม่ได้เจอกันนาน
เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ เร็วๆเอาถามอ่ะถามเฉยๆถามพี่โมก็ได้พี่โม
พูดชัดๆพูดดัง
เออ อ่ะถาม
คุณ
ๆเดี๋ยวพูดดังๆพูดดัง
เออตัวแค่นี้เขินสาวแล้ว
แปลกๆเนาะ
อ้าว
เออ
มีพิรุธอ่ะ
เขินสาวแล้ว
เออ
สรุปชอบพี่โมหรือชอบพี่ปอยดีกว่า
อ้าว ชอบพี่โมด้วยเหรอ
ก็เมื่อกี้เขาเขินพี่
แล้วมันหล่ออ่ะ
ๆครับ
สรุปว่าชอบใคร
เธอทั้งคน
ชอบสองคน สองคนก็เลยไม่รู้จะเลือกใคร
อุ้ย
นี่ติดฟ้ามานี่มาเนี่ย
เลือดพ่อ เออเลือดพ่อแรงจริงๆ
ไม่น่าเกิด
ไม่น่าเกิดมาหล่อเลย
หัว
ไม่น่าเกิดมาหล่อเลย
มันเลือกยากอะต้องขอโทษด้วยนะครับถ้าเกิดเขาจะรักใคร
โห ค่ะ
แล้วก็ไปรักใครแล้วก็ไปรักใครอีกอะครับ
มีหลายคนเลยค่ะมีคุณครูด้วยอะไรด้วยเยอะไปหมดเลยเนี่ย
อ้าว
อ้าว
คุณครูไหน
ถึงเหรอ
อะไรนะ
ถึงเหรอ มันเป็นแค่ข่าว
มันเป็นแค่ข่าวลือ
แหมมันน่านะ
นี่ฉันเติมเน็ตมาดูเขาจีบกันเหรอนี่
มันใจ
คุณครับคุณปลอดภัยดีใช่ไหมครับ
ปลอดภัยดีค่ะขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะพี่มีชื่อว่าอะไรกันเหรอจ๊ะ
ไม่มัน อ๋อ ผมเองมีชื่อว่าขวัญฟ้าครับแล้วก็นี่พี่ชายชื่อว่าพี่อ้ายวัน
ชื่อไอวันครับ
พี่วัน
อ๋อ ขอบคุณมากอีกครั้งนะ
แล้วคุณผู้หญิงทั้งสองคนล่ะครับชื่อว่าอะไรเหรอครับ
น้องมีชื่อว่านวลจันทร์จ้ะนี่พี่สาวฉันเอง
ชื่อนวลตองจ้า
อ๋อ แล้วกำลังจะไปไหนครับเนี่ยถึงถูกพวกนั้นไล่ปลุกปล้ำมาแบบนี้อันตรายมากเลย
พวกฉันทั้งสองคนกำลังไปเก็บผักตักน้ำทางด้านโน้นนะคะแต่ว่าถั่วพวกนั้นมันปลุกปั้มก่อน
ก็ อย่างว่าแหละครับคุณมาลำพังผู้หญิงไม่มีผู้ชายมาด้วยจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณจะไปไหน ต้องระวังตัวนะครับต้องมีผู้ชายมาเป็นเพื่อนถ้าไม่งั้นคุณก็จะโดนมารังแกโดนไล่ปล้ำแบบนี้ผมเป็นห่วงจริงๆนะครับ
คงทำแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าที่บ้านของนวลจันทร์กับพี่นวลตองเราอยู่กันแค่ผู้หญิง คือนวลจันทร์มีแค่แม่พ่อของนวลจันทร์เนี่ยท่านเสียไปตั้งแต่นวลจันทร์ยังจำความไม่ได้เลยอะจ้า
ตอนนี้อยู่กับแม่
ใช่ค่ะ
ใช่ อยู่กันสามคน
สามคนเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เอ๊ะแบบนี้ก็ แสดงว่ายังไม่มีแฟน
จ้า
สุดสิบอะไรกันโน้ย
ไปขาดเสลดก่อนดีไหมจ๊ะ
คุณ
ชอบทำยังไงดีอ่ะ
จีบเขาบ้างเลย
จีบไม่เป็น
ฮะ
จีบไม่เป็น
คุยอะไรกันนะ คุณนี่ฉันอยู่กันแค่สองคนพี่น้องแล้วก็แม่อีกคนนึงนี่เชื่อไหมว่าตั้งแต่โตมาเนี่ยนะลูกผัวไม่เคยตกถึงท้องเลยจ้า
แกและคนกินหัว
คนกินผัว มันรู้ได้ไงวะ
คือว่ายัง
เข้าใจผิดแล้ว
เอาไงดี
รู้จากเรานี่
ก็เขาบอกว่ายังไม่เคยตกถึงท้องไง
เอาจะไป
ยังโสดยังโสดจ้ะ
เอายังไงดีอะพี่
ไหนๆเขาก็ช่วยเหลือแล้วชวนเขาไปบ้านไปกินข้าวสักมื้อน้ำสักแก้วก็ยังดี
มันจะดีเหรอพี่
เออมันดี
เขาจะยอมไปเหรอ
ก็ลองชวนเขาก่อน
ไปก็ได้จ้ะ
ฮะ
ฮะ
ไปไหนเขายังไม่ได้พูดอะไรเลย
พอชวนจะเขาจะชวนเราไปกินข้าว เอา โอ้แววเขาหลังปิดไมค์คุยสิจ๊ะ
ได้ยิน
คือว่านวลจันทร์อยากจะตอบแทนที่พี่ทั้งสองคนอุตส่าห์เสี่ยงชีวิตมาช่วยนวลจันทร์เอาไว้ถ้าหากว่าพี่ไม่เป็นการรังเกียจอยากจะชวนพี่ทั้งสองคนไปกินข้าวที่
มีแต่พาผู้หญิงเข้าบ้าน
พาเขาไปทำอะไรอ่ะ
มา
เราเนี่ยนะพาผู้หญิงเข้าบ้าน
อ้าวป้า
จบ
ตาม
แล้วพูดซะหมดแล้วเนี่ย แม่เขาก็รู้ดิ
พี่ไอวันไม่รังเกียจใช่ไหมคะเดี๋ยวจะพาไปที่บ้านก่อน
ไม่รังเกียจ ไม่รังเกียจพาไปเลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไร
เฮ้ยพี่ไอ้วัน
ใช่
บ้านผม
ก็โสดเหมือนกันนี่พี่ไอ้วันไม่มีแฟน
เฮ้ย
ก็โสด
เฮ้ย
โสดโสด
โสดนะครับผม
ใช่ค่ะซันก็โสดเหมือนกันค่ะ
ว่าผมโดนปลาปักกระเป้ากัดหมดแล้วครับ
ตายแล้ว
ตอนเด็กๆไปเล่นน้ำปลาปักเป้ากัดหมดเลย
ตายโถคุณเอ้ยเสียของหมดเลยอ่ะ
แต่อยู่กันเป็นแบบพี่น้องได้ครับผม
อยากได้เหรอคะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราไปนั่งเล่นกันที่
เดี๋ยวล่วงหน้าไปก่อนเลยนะคะ ที่ไหนคะ
พาไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตเลย
ไป นั่งเล่นที่ห้างเซเว่นกัน
อะไร
ฮะ
เซเว่นมีห้าง
เซเว่นก็เซเว่นห้างก็ห้างสิ
ใช่เดี๋ยวไป
อันนั้นมันไม่มี
ซื้อบัตรคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตอะไรอ่ะ
ไอ้นี่ Power Puff Girl
Power Bank
Power Bank
วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่19ธันวา
อ๋อแล้วจะซื้อบัตรซื้อที่ไหนหรอ
ฮะ
ซื้อที่ไหนหรอบัตรน่ะ
บัตรเหรอ
ใช่
บัตรซื้อในเซเว่นนี่ไงที่จะไปเนี่ย
เอ้ยดีเลยเดี๋ยวไปเซเว่นไปซื้อบัตร Power Bank
เฮ้ยเดี๋ยวอยู่สองคนนะคุยกันเองนะ คุยกันนะ
ครับ
ว่าจะยังไงเอาคุยเลยพี่น้าแบงค์รับรางวัลอยู่
อย่างนี้ไม่ได้คุยหรอดูแล้วเนี่ย บิดไปบิดมาเนี่ยฮะ
ไป ไป เข้าไป
พี่จะไปไหนนะไปร้านสะดวกซื้อเหรอ
เข้าข้างใน
ไปเซเว่น
อ๋อ ได้เลยพี่ฝากด้วย
ไปซื้อบัตรนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราดูคอนเสิร์ตไม่หนำใจเดี๋ยวเราซื้อบัตรกลุ่มปิดด้วย
ฮะ อุ้ยมีกลุ่มปิดด้วยเหรอ
เฮ้ย
ทักไปที่ SN ออนไลน์
จริงสิ
ใช่
อุ้ย
พิมพ์คำว่าศาลา
ฮะ
สอ